ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางนะครับ วันนี้เรามาเจอพ่อหมอพ่อหมอธรรมนะครับ เราจะมาสอบถามแนวทางของพ่อหมอนะครับว่าเลขนิมิตเลขนั่งสมาธิของพ่อหมอจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม ครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พ่อหมอคือเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่นั่งสมาธิแล้วมีตัวเลขมาให้เห็นนะครับ เข้าตลอดนะครับ เอาแนวทางจะเป็นแบบไหนทางช่องก็เพิ่งได้มาสัมผัสได้มาสัมภาษณ์นะครับ เอาเผื่อแนวทางมันจะตรงกันนะครับเนาะกับหลายๆ เอฟ ซี นะฮะเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ ไปสอบถามแนวทางของพ่อหมอธรรมนะครับว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
พ่อ
ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
เจอละค่ะหมอธรรม
ครับ หมอธรรม
เลขแม่นเนาะค่ะ ได้ยินชื่อเสียงมาโดนแล้วค่ะ
อืม
คุณพ่อมื้อนี้ก็มีโอกาสมาพ้อเนาะ
ครับ
ค่ะก็อยากขอสัมภาษณ์ให้พ่อบอกแนวทางผ่านทางช่องเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นจะได้มีแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขจั่งใดค่ะพ่อ เลขฝันบ่หรือเลขจั่งใดค่ะ
ส่วนมากเลขพ่อหมอธรรมนี่
ค่ะ
ได้เรียนมาทุกอย่างนั่นล่ะ
ครับ
เทิงเก่งเลข เทิง เทิงนั่งเลข
อื
หมายว่าเรียนรอบ
ม
รอบวัฏจักรของ ของแนวหมู่นี้ล่ะ
ค่ะ
เรียนอาละมา มา มาสรุปอีกทีหนึ่งว่า ซุม เอฟ ซี เขาต้องบ่มักเลข อ่า แบบเก็งเอา เพราะว่ามันอาจจะผิด
อืม
มันก็มีผิดบ้างถูกบ้างล่ะ แต่ว่ามันผู้สูตรพ่อหมอธรรมก็มีคือกัน เคยสอนคนมาหลายอยู่ แต่ว่าก็สูตรนั้นก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าสิบ่เอาเลขสูตรพ่อหมอธรรม แต่ว่าพ่อหมอธรรมสูตรนั่ง สูตรนั่ง นั่งสมาธิ เขาให้ก็คันเห็นก็เอา บ่เห็นก็บ่เอานะ คันเห็นก็คือบอก คันมีถ้าผู้มาถาม ถ้าบ่เห็นก็บ่บอก เป็นซั้น ถ้าชีวิตสิถูกก็ขึ้นอยู่แล้วแต่จังหวะมัน แล้วแต่เหตุการณ์มัน เพราะว่าสิยึดมั่นถือมั่นหลายก็มันก็บ่ได้ เพราะว่าโลกนี้เป็นอนิจจังเนาะ
ค่ะ
ครับผม
พอมาทำแล้วยึดหลักการว่าเอานั่งดีกว่ามันจั่งมีเลขคู่เดียวหรือชุดเดียว
อื ม
บางทีก็ได้ตัวเดียว เอาจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
แนวทางของพ่อหมอธรรมที่ยึดเป็นหลักเลยก็คือว่า อ่า พ่อหมอธรรมเรียนทางเมตตามา เพราะ เพราะว่าไปตามพ่อหมอธรรมเคยไปตามภูตามผาตามถ้ำตามป่านำผีนำสางไปจั่งซั้น เลยอาศัยหลักเมตตาเป็นใหญ่
อืม ค่ะ
อ่า อ่า ยึดหลักเมตตาเป็นหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าตัวเมตตานี่มันสิเฮ็ดให้พ่อหมอธรรมบ่ได้ย้านพวกผีสางคางแดงคางดำตาเหลือกตาสนอิหยัง บ่ได้ย้าน เพราะว่าเราเมตตาเขา เขาก็ เขาก็นับถือเราพวกผี หาคิดเบิ่งพ่อหมอธรรมไปนั่งหม้องเขาว่าคักคักนี่ ไปนั่ง ซุมมาว่าเก่งๆมันคลานหมอบมาหาหมอปอหมอธรรมพู้นเดะ
อืม
อืม
เออคลานมาพู้นเดะบาดนี้เคยมีเที่ยหนึ่งตั่วจะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังก็ได้แต่ละที่ผ่านมาโดนๆมาแล้วล่ะอ่าไปนั่งสมาธิอยู่เทิงภูสมัยนั้นบ่ทันมีวัดดอก
ครับ
ค่ะ
นั่งอยู่เขาเอิ้นภูเจ้าก้อลางคนเขาเอิ้นภูเจ้าก้อ
ภูจ้อก้ออืม
เออบางบางคนเขาก็เอิ้นภูหินปูนนั่งอยู่บ่โดนดอกได้ประมาณจักยี่สิบนาทีล่ะอย่างโดนเขาก็เหาะมาเดะเทวดาคือใดดอกก็บ่สิหรือเป็นผีก็บ่จักเหาะเวินเวินมาเป็นผู้หญิงมาลงห่างประมาณสี่เมตรนั่นล่ะคลานเข้ามาหาอาจารย์เจ้าคะอ่าข้าน้อยมาแล้วเขาบอกอ่ามาอ่ามายังไงล่ะเอาก็อาจารย์เรียกไงเขาบอก
อืม
อาจารย์เรียกหนูมาว่า
ค่ะ
เออก็เลยก็จริงๆเลยคิดได้เออเรียกมาจริงๆเออเขามากราบอ้าวมาแล้วว่าจะไงอ่าอีกไม่นานนาทีหนึ่งลูกเขาก็มาอีก
อืม
มาอีกสองคนลูกสาวเขามาอ่าลูกหลาอยู่อยู่ชั้นปใดล่ะอยู่ชั้นปสี่เจ้าค่ะเขาบอกทั้งสองคนเป็นลูกแฝดโอ้ลูกแฝดเด้อมีเป็นผู้หญิงสองคนแล้วมากับแม่เออพ่อหมอธรรมคิดออกแล้วเขาให้เลขเขาอยู่ชั้นปสี่สองคน
อืม ค่ะ
แสดงว่าเลขมันต้องออกสี่สี่แน่นอนผีนี่เราต้องตีมันเป็นศูนย์เลขมันก็ออกศูนย์สี่สี่
อืม อ
อืมครับ
โอ้แต่ก่อนเนี่ยพ่อหมอธรรมยังไม่ได้สึกนะเป็นพระนั่น
ืม โอ
ยัง้ไม่ได้สึกยังล่องปริวาสทั่วประเทศอยู่เพราะว่าไม่ยังตอนที่ยังไม่ได้สึกเนี่ยบวชบวชพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะอ่าบวชเป็นพระแล้วล่องทั่วประเทศแหละมันก็แม่นจริงๆนะแต่แต่ก่อนน่ะแต่พอสึกออกมามันก็แม่นบ้างผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างอ่าที่นี่ใช้หลักการว่าเอานั่งสมาธิ
อืม ครับ
เอฟ ซี อยากจะได้เลขพ่อหมอธรรมนั่งได้ตัวไหนว่าอย่างนั้นแหละจะบอก เอฟ ซี ว่าอ่าอ่าพ่อหมอธรรมได้สองตัวเดียว
อืม
สอง
ได้สองตัวเดียว
ครับ
ได้สองตัวเดียวแล้ว เอฟ ซี จะเอาไปต่อยังไงก็ก็แล้วแต่ <laughs> คืองวดนี้ได้สองตัวเดียว
งวดนี้บ่ค่ะ
งวดนี้เออได้สองตัวเดียว
อืม
อืม
วิ่งสอง
แล้วจะให้หาตัวใส่มันก็ยังไม่ได้
ครับ
อื
เออถ้าถ้าไม่เอาเลขสูตรใส่เลขสูตรก็มีนะเลขสูตร
ม
อืม
ก็มีแต่จะเอาเลขสูตรใส่ถ้าเอาเลขสูตรใส่มันไม่ใช่เลขนั่งล่ะมันจะเข้ากันไหมล่ะ
อ๋อ
มันจะถูกไหมล่ะ
ครับ
เลขนั่งได้สอง
เออ
ตัวเดียว
เออเอาเอาสองไปตัวเดียวก็ดีกว่า
ค่ะ แต่พ่อมักสอนหยังค่ะ
<laughs>
สองหยัง
มักสิบสองแหละ
นั
ส่วนตัว ส่ว่นตัวนะครับเนาะ <chuckles>
นส่วนตัวมัก สิบสองได้แล้วพี่น้อง
<laughs>
มักคือเพิ่นบ่น้
อื
เออ
ม
อค่ะ แต่ว่าเลขนี่ สอง สิมาบนมาล่างค่ะ
อืม ส่วนมากมันก็เคยได้ไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้
คิดว่า
บางทีมันบ่ไปบนมันก็ไปล่างอะ
โอ้เป็นได้เทิงสอง
สิไปเด่นข้างเดียวก็บ่ได้ อาจ คันเราบอกบนคันเกิดมันไปล่างก็ผิดอีกล่ะ
โอ
ก็เลย้ต้องบนต้องล่าง
แม่นค่ะต้อง
เพราะว่าเลขคู่เดียว
ครับ
แม่นค่ะ
เลขคู่เดียว
สิบสอง
สิบสอง
เด่นสอง
เห็นสอง
มาสองเนาะค่ะจั่งใดก็มาสอง
มาสอง เลขพ่อหมอธรรมมาสอง
ค่ะ คันมักตัวใดก็เอาจับใส่ได้สองหยังก็ได้
อืมหาเอาใส่ หาเอาใส่เอา
ค่ะ นี่คือสอบส่วนตัวสิบสอง
เออ
หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะค่ะกลับพร้อมอืม
ครับ ครับพ่อหมอธรรมเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
เออ แนวทางพ่อหมอธรรมก็มีอยู่ อ่า บอก เอฟ ซี ไปทั่วโลกทั่วประเทศนั่นล่ะ แนวทางของพ่อหมอธรรมก็คือว่า ให้เข้าไปสู่ความเจริญตอนที่ยังไม่ตาย คือตอนที่ยังมีชีวิต ให้เดินทางเข้าไปสู่ความเจริญแล้วจะร่ำจะรวย
อืม
จะอยู่เย็นเป็นสุขจะสบายไปทั้งตลอดชาติหน้าและชาตินี้ด้วย ตอนที่ยังไม่ตายก็จะมีความสุข เพราะว่าถ้าเราเดินไปสู่ความเจริญ มีอยู่บทหนึ่งว่าเคย เคยกล่าวอยู่ตลอดว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ เออ แล้วจะวางมันยังไงล่ะ ขันธ์ทั้งห้า เอาระวางเท่าไหร่มันก็ยิ่งเบานะ เออ กิเลสตัณหาอุปาทานระวางเท่าไหร่มันยิ่งจะเบา แล้วแม้แต่ฝันก็ยังเบาเลยนะ เหาะเหินเดินอากาศได้
อื ม ค่ะ
<laughs>
ครับ
สาธุค่ะ
เป็นอย่างงั้นไป <laughs> เอ อ ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก เราวางขันธ์ทั้งห้าไม่ได้ดอก เพราะว่าขันธ์ทั้งห้ามันเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วเราวางตัวกิเลสตัณหาอุปทานก่อน เออ เราต้องวางตรงนี้ก่อน วางได้ทีละนิดทีละหน่อย เดี๋ยวมันก็เบาไปเรื่อย เออ ระวางเท่าไหร่ยิ่ง ยิ่งเบา เออ ยิ่งสบายใจ ยิ่งมีความสุข เหมือนกับมีเงินแสนเงินล้าน นี่แนวทางของพ่อ พ่อหมอธรรมนะ
ครับผม
เอฟ ซี ฟังไปทั่วโลกให้ ให้ฟังไว้ดีๆก่อนที่ยังไม่ตายมันจะเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
จะไม่ได้ไม่ลบลาฆ่าฟันกันตายเป็นเบียร์ แล้วจะไปฆ่ากันทำไม เมตตากันนะ
ครับผม
ค่ะสา
ครับสาธุครับ
ธุ โอ๊ยเพิ่นเว้าดีดี พี่น้องอยากได้เบอร์โทรอั่น
<chuckles>
หมอธรรมเด้บัดนี้
<laughs> เออได้เยอะ ได้ ได้ได้
เบอร์ใดค่ะ
อ่า ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ จดแหน่โอปอ
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
อืม ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ครับ
สองสามเจ็ด เออ เก้าสี่สี่
ค่ะ
นี่ละตัวพ่อหมอทำได้เยอะ
มีแต่ซีซีเนี่ย
ได้เยอะ อั่น ไอ้ผู้จก
ครับ
ศูนย์สี่สี่นี่
หนึ่งสองสองหนึ่ง
มันเข้าสามตัวเลยสมัยนั้นนะ สมัยนั้นเข้าสามตัวเลย
หนึ่งสองสองหนึ่งด้วย
เคยเข้าสามตัวมาหลายรอบแล้วนะ
โอ้เคยเข้าสามตัวหลายรอบนะครับเนาะ
หลายรอบแล้ว
ครับ
แต่ แต่ไม่ไม่อยากจะออกคลิปหรอกถ้าถ้าออกคลิปเขารู้ทันเรา <laughs> เขารู้ทันเรา
<laughs> ครับผม
<laughs>
ก็ขอขอบคุณพ่อหมอนะครับเนาะ
ออกคลิปเขารู้ทันเรา
เม็ดเดียวแขนๆ
เออ
เม็ดเดียวครับผม
ค่ะหนึ่งสองสองหนึ่งมา
<chuckles>
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อหมอธรรมนะครับผม เน้นสองนะครับนั่งสมาธิได้คือเลขสองนะครับส่วนเลขหนึ่งสองสองหนึ่งก็คือตัวเลขที่ชอบนะครับเบอร์โทรของพ่อก็สามารถโทรหาพ่อหมอธรรมได้นะครับนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าชอบคลิปพ่อหมอธรรมก็สามารถ
อืมไปไป
ไปหยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แต่ว่า ช่วงนี้มัน